ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูสร้อยคอสามบาทกันนะคะส่วนในคลิปนี้นะคะก็จะมีขนาดความยาว ยี่สิบสอง นิ้ว ยี่สิบสาม นิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้ว และ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ ต้นกันที่ลวดลายแรกเลยนะคะสำหรับลายนี้นะคะสายเป็นลายเบนซ์ค่ะแล้วก็หัวนะคะจะเป็นลายมังกรสวยๆแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชมลองชมดูสิคะว่าสวยแค่ไหนนะคะเส้นนี้จะมีความยาว ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม นิ้วค่ะเส้นต่อมาค่ะสร้อยคอลายโซ่ฝรั่งนะคะน้ำหนักสามบาทความยาว ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ ซูมให้ดูลายใกล้ๆเลยนะคะสวยมากๆค่ะลายถัดมาค่ะลายนี้นะคะจะมีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้วค่ะลายนี้เราจะเรียกว่าลายกระดูกมังกรค่ะโอซูมลวดลายให้ดูใกล้ๆนะคะว่าลวดลายจะเป็นลักษณะถักเปียประมาณนี้ค่ะลวดลายที่สี่ค่ะจะเป็นลักษณะลายแบบถักเปียเหมือนกันนะคะแล้วก็แต่จะมีความที่แบบถักเปียแล้วพันเกลียวนิดนึงค่ะสำหรับเส้นนี้มีความยาว ยี่สิบสาม นิ้วนะคะแบบที่ห้าค่ะลายเบนซ์ค่ะ original เลยนะคะตัวนี้จะไม่มีหัวมังกรไม่ได้เป็น ตัดลายหรือว่าไม่ได้เป็นขั้นแต่งข้างใดๆนะคะลายเบนซ์สวยๆเลยค่ะ ลายที่หกค่ะลายสวยมากๆนะคะสายนะคะจะเป็นลายมัดซีนะคะซึ่งจะคล้ายๆเกล็ดดาวค่ะก็จะมีความถี่กว่าสวยกว่านะคะส่วนบริเวณตัวแต่งข้างนะคะก็จะเป็นลายแก้วมังกรแล้วก็ทำเป็นงานสลับสองสีนะคะโอซูมให้เพื่อนๆชมกันดูค่ะว่าตัวแต่งสวยมากๆนะคะเป็นแก้วมังกรห้าเม็ดค่ะตะขอหัวขั้วงดงามสุดๆเลยนะคะเส้นนี้มีความยาว ยี่สิบสาม นิ้วนะคะผู้หญิงหลายท่านก็จะสามารถใส่สวมหัวได้ด้วยนะคะ แบบที่เจ็ดค่ะสำหรับเส้นนี้นะคะเราจะเรียกว่าลายข้าวโพดค่ะเดี๋ยวโอซูมให้ดูนะคะตัวนี้จะเป็นข้าวโพดแล้วก็จิกเพชรลายในตัวนะคะจะมีความเงางามแล้วก็แวบๆอยู่ในตัวนิดนึงค่ะ แบบที่แปดค่ะลายบิดนูนค่ะสำหรับลายนี้นะคะก็จะมีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้วนะคะจะเป็นลายที่แบบมีความเรียบเงามันสวยงามมากค่ะ แบบที่เก้าค่ะเป็นลายโซ่นะคะสำหรับเส้นนี้ก็บางคนนะคะจะไม่ชอบงานที่แบบเป็นพ่นทรายหรือทับลายใดๆนะคะตัวนี้ก็จะเป็นโซ่แบบเกลี้ยงๆความยาวของเส้นนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้วค่ะลวดลายที่สิบค่ะไม่ต้องบอกเลยว่าชื่ออะไรเห็นชัดเจนนะคะเป็นลายเปียค่ะสวยมากนะคะ นี่ค่ะน้ำหนักทองสามบาทนะคะแบบที่สิบสองค่ะประคำแบบเงาแล้วก็แต่งลวดลายสีสลับสองสีนะคะเป็นสีทองเม็ดหนึ่งแล้วก็ชุบทองคำขาวเม็ดหนึ่งค่ะสำหรับคนที่ชอบใส่แบบ เอ่อ ลายที่ดูไม่เหมือนทองมากนัก จะได้กล้าใส่แล้วก็สามารถใส่ติดตัวได้ทุกวัน แบบที่ สิบสาม ค่ะ สร้อยคอ สาม บาทนะคะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ เมื่อต้นต้นคลิปนะคะ ก็จะเป็นลายกระดูกมังกรเช่นกันนะคะ แต่ว่ากระดูกมังกรเส้นเมื่อต้นคลิปเนี่ยก็จะเป็นแบบพ่นทรายค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบเงานะคะ แล้วก็ตัดขอบ เอ่อ ให้มันดูเงาขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ อย่างที่เพื่อนๆได้ชมกัน โอ้ได้ซูมลวดลายให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะคะ แบบที่ สิบสี่ ค่ะ ลายผ่าหวายโปร่งนะคะ สำหรับเส้นนี้จะมีความโปร่งค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่าก็อย่างหลายๆท่านก็ต้องการใส่เส้นที่จะดูใหญ่นิดนึงนะคะ บางทีก็ซื้อใส่เก็บไว้ใส่ออกงานบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ สวยดีนะคะนะคะ ก็จะเป็นแบบ สาม บาทเวอร์ชั่นตันนะคะ ก็จะเป็นลายผ่าหวายเช่นกัน ขออนุญาตเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างเส้นตันและเส้นโป่งนะคะ ซึ่งเส้นซ้ายเนี่ยเราจะเรียกว่าเส้นโป่ง ส่วนเส้นขวานะคะ เราจะเรียกว่าเส้นตัน ความแตกต่างนะคะ ของอย่างเส้นโป่งเนี่ยก็จะมีขนาดของห่วงเนี่ยรวมแล้วประมาณ เจ็ด มิลนะคะ รวมขอบ เจ็ด มิลครึ่งอะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวตันนะคะ จะค่อนข้างดูเล็กมากๆค่ะ อยู่ประมาณ สามจุดห้า มิลนะคะ ก็เพื่อนๆลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใส่ใช้งานทุกวันนะคะ ก็อยากจะแนะนำเป็นตัวตัน แต่ถ้าใส่เก็บไว้ใส่ออกงานด้วยอะไรเงี้ย ใส่โชว์นิดๆนะคะ ก็เส้นซ้ายอาจจะเหมาะสมกว่าค่ะ เส้นต่อไปเลยค่ะ จะเป็นลายเปียซีตรองนะคะ ลักษณะเปียก็คือจะเป็นรูปตัว V นะคะ ตัว V V แบบนี้นะคะ V V R V ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เส้นนี้ก็จะทำเป็นแบบลักษณะคือเงาล้วนนะคะ ไม่ทับลาย ไม่พ่นทราย สำหรับคนที่ชอบใส่แล้วดูแบบทองสีสว่างๆนิดนึงค่ะ เหมาะมาก ลุยกันต่อที่เส้นถัดมานะคะ เป็นลายห่วงคู่ค่ะ แล้วก็ขั้นป้องนะคะ ตัวปล้องค่ะ จะมีการตัดลายทับลายนะคะ แล้วก็ตัดลายลักษณะคล้ายๆ เอ่อ ธนูหรืออาร์มอะไรประมาณนี้นะคะด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวสายนะคะ จะทำด้วยลายห่วงคู่ค่ะ ก็เป็นอีกลายหนึ่งที่สวยมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างโปร่งค่ะ เรียบๆบ้างนะคะ สำหรับลายโซ่ทับลายค่ะ เรามาดูกันต่ออีกนิดนึงนะคะ ว่าโซ่ทับลายลักษณะจะเป็นยังไง ห่วงนะคะ จะเป็นลักษณะทรงไข่ที่เกือบกลมนะคะ คือจะไม่กลมซะทีเดียว แล้วก็ไม่ไข่ซะทีเดียว มีการทับลายบนตัวเล็กน้อยนะคะ ลายดูทรายๆสวยมากเลยค่ะ เรายังคงอยู่กับลายความยาว ยี่สิบสี่ นิ้ว น้ำหนัก สาม บาทนะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลายกระดูกมังกรค่ะ ซูมดูลายกันใกล้ๆนะคะ จะมีความเล็กและผอมบางกว่าลายเบนซ์นะคะ ก็จะเป็นลายที่มาแรงไม่แพ้กับเบนซ์เลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ เป็นลายสามห่วงชิดนะคะ แบบสั้นนะคะ ลักษณะคือจะมีความ เสั้นของห่วงมากกว่าลายสามห่วงแบบธรรมดานะคะ ก็ดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นงานแบบลักษณะเงาค่ะ ตัดลายในตัวเมื่อพลิกไปพลิกมานะคะ จะให้แสงไฟระยิบระยับที่ค่อนข้างดีค่ะสร้อยคอสวมหัวลายของคุณผู้หญิงบ้างนะคะ ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ สำหรับลายนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งลายที่แบบน่ารักแล้วก็สวยมากๆค่ะ สร้อยนะคะ ตัวสายเป็นลายเบนซ์ค่ะ แล้วก็สลับขั้นตลอดทั้งเส้นเลยนะคะ นีโอดึงออกมาให้ดูไกลออกนิดนึง ก็ตลอดทั้งเส้นนะคะ จะเป็นสลับด้วยตุ้มแบบเงาค่ะ แล้วก็ตุ้มแบบฉลุลายไปจนตลอดทั้งเส้น ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วสวมหัวได้ค่ะ มาถึงคะมาดูลายที่เน้นของคุณผู้ชายกันบ้างนะคะ ความยาวจะประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นิ้วนะคะ ลายนี้ค่ะ ลายโซ่ใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานลักษณะคือไม่ตัดลายไม่ทับลายนะคะ ผู้ชายหลายๆท่านก็จะบอกว่าแบบที่เป็นทรายๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะกินขนกินผมกินคันคออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หนีมาใส่ลายนี้ได้นะคะ สวยดีนะคะ เส้นนี้น้ำหนัก สาม บาทความยาว ยี่สิบห้า ค่ะ ต่อมาเลยค่ะ เป็น สาม บาทลายทาโร่ล้อแม็กนะคะ สำหรับลายนี้นะคะ ก็จัดเป็นลายโปร่งค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวทาโร่นะคะ อ้อซูมให้ผู้ชมได้ชมกันแบบใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ เป็นลักษณะห่วงกลมๆค่ะ แล้วก็มีการทับลายคล้ายๆล้อแม็กนะคะ แล้วก็สลับด้วยปล้องที่ตัดลายสวยๆแบบนี้นะคะ ดูทันสมัยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เส้นนี้มีความยาว เอ่อ ยี่สิบห้า นิ้ว สาม บาทค่ะ ลายนี้นะคะ เมื่อสักครู่เราได้เห็นความยาวของ ยี่สิบสี่ นิ้วกันไปแล้วนะคะ เส้นนี้ก็ ยี่สิบห้า นิ้วเราก็มีค่ะ ลายเบนซ์นะคะ สาม บาทค่ะ เส้นนี้จะความยาว ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก มีทั้งสองไซส์เลยนะคะ เบนซ์ก็ยังคงเป็นลายที่ครองใจ เอ่อ ผู้สวมใส่ทองนะคะ มา เป็น สิบ ปีนะคะ กระแสไม่มีตกเลยนะคะ สำหรับลายนี้ด้วยความสวยงามของลายสร้อยนะคะ ความละเอียดของชิ้นงานนะคะ เส้นนี้ค่ะสำหรับพี่ๆหลายๆท่านนะคะ ไม่แน่นอนค่ะ ท่านผู้ชายหลายท่านมีพระเกินกว่าหนึ่งองค์นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เราทำแบบห่วงห้อยพระมาให้เลยนะคะ สามารถใส่พระได้ทั้งสาม สามจุดนะคะ เป็นจุดบริเวณตะขอ เป็นบริเวณสองข้างนี้นะคะ สามารถคล้องพระเข้าไปเพิ่มเติม ตัวสายสร้อยค่ะ เป็นลายยอดนิยมคือลายโซ่ทับลายนะคะ เส้นนี้มีความยาว ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก นิ้วค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นลายโซ่ทับลายนะคะ พูดถึงลายโซ่ทับลายเนี่ย อ่า เป็นลายที่ หนุ่มๆหลายท่านนะคะ คุณผู้ชายหลายท่านเนี่ยนิยมชื่นชอบอยู่แล้ว แล้วก็ทุกครั้งที่ใส่นะคะ ก็จะรู้สึกแบบเท่แล้วก็มั่นใจมากๆ ลายนี้นะคะก็ยังเป็นลายที่ตา เอ่อ หลายๆท่านตามหานะคะ แล้วก็ ยังคงนิยมสวมใส่อยู่เสมอนะคะ เราเรียกว่าลายโซ่ทับลายค่ะ ขอปิดท้ายคลิปนี้ด้วยลายสวยๆลายนี้นะคะ ลายเบนซ์กลมค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ น้ำหนัก สาม บาทที่เรามีอยู่ในสต็อกนะคะ จะเป็นความยาว ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ ค่อนข้างยาวมากนะคะ และลายสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวโอขออนุญาตซูมให้ผู้ชมได้ชมก่อนจะปิดคลิปนี้กันนะคะ นี่ค่ะ การถักงานนะคะ สวยงามแล้วก็เก็บงานได้สวยเนียบมากๆเลยค่ะ ลายนี้นะคะ อย่า อย่าพลาดเลยนะคะ สำหรับใครที่แบบว่ามองหาสร้อยเส้นยาวๆตัวใหญ่ๆนะคะ ลายนี้เด่นและสวยมากค่ะ ยังไงโอ้ขอฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถ้าชื่นชอบการรีวิวของทางร้านนะคะ ยังไงกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดลวดลายสวยๆกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ